เข้าใจและฮู้โตดี แต่อ้ายคงบ่มีวิธีสิพาคนดีไปฮอดฝันบ่มีมื้อใดที่อ้ายบ่ฮักก็ถึงเวลาที่ต้องจากกัน ให้เจ้าเดินตามทางเจ้าฝัน ฮักเฮานั้น ถือว่ามันคือภาพลวงตา
ไปสาครับจากจาสิงห์ชัยครับอันดับที่14ครับรายงานล่าสุดเลยครับอยู่ในชาร์ตของคนลูกทุ่ง FM 103 ฮิตติดเทรนด์ครับพรุ่งนี้แป๊บเดียวนะวันศุกร์แล้วเลยด้วยครับนะมาติดตามความเคลื่อนไหวนะครับของชาร์ตเราด้วยส่วนใครเชียร์เพลงไหนอยู่ก็อย่าลืมนะครับส่งกันมาได้เลยด้วยไม่ว่าจะเป็นทาง SMS ครับที่
อืม
4642103 หรือจะเป็นทาง Line @djkltfm ด้วยครับ
คนลูกทุ่ง FM 103
Top 20
ฮิตติดเทรนด์
ท็อปกี้ ขยี้ข่าว
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มสมุนไพรสำเร็จรูปตราแม่แจง แม่แจง สะอาดอร่อย ดีต่อสุขภาพ หาซื้อได้แล้วที่ร้านค้าและซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำ
มาแล้วครับผมในช่วง 10 โมงแบบนี้ครับกับท็อปกี้ขยี้ข่าวสวัสดีพี่ท็อปด้วยครับ
สวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังคุณผู้ดู
สวัสดีคุณผู้แล
ทุกผู้เลยทีเดียวนะฮะทุกช่องทางของเรา
<laughs> สุภูสุควรเด้อ
มากันแล้ว เรียบร้อยนะฮะผ่านทางแพลตฟอร์มนะครับออนไลน์ของเรานะครับในช่อง YouTube คนลูกทุ่งนะครับกระพริบกระพริบแดงๆอยู่ตอนนี้เรากำลังไลฟ์อยู่ตอนนี้มาแล้วเรียบร้อยพร้อมกับการทักทายของบรรดาแฟนๆนะผู้ที่เขาเรียกว่ากด
คนลุกทุ่ง
Subscribe กดติดตามเนี่ยมันจะเด้งตึ้งขึ้นมาเลย
เตือนก่อนเลยใช่ไหมพี่
เตือนก่อนแล้วก็จะหาไลฟ์ของเราได้ง่ายนะครับดังนั้นบอกให้กดติดตามเอาไว้กันเยอะๆแล้วก็เข้ามาดูการเมาส์มอยนะฮะบางทีข่าวสารอะไรต่างๆแล้วก็รวมทั้งได้ร่วมพูดคุยจัดรายการกับเราด้วย
ครับผมนะกับการอัปเดตข่าวสารตลอดทั้งวันนะไม่ใช่แค่เฉพาะช่วงของท็อปกี้ขยี้ข่าวใน 10 โมงแบบนี้เลยด้วยนะครับ
ใช่แล้วนะฮะอ้าว
รวมทั้งรายการใหม่ๆของเราอ่ะว่าไงครับพี่ฮะ
นี่ต้องขอขอบคุณก่อนเลย
ครับผมนะเครื่องดื่มเก๊กฮวยผงสำเร็จรูปครับแล้วก็เครื่องดื่มมะตูมผงสำเร็จรูปและเครื่องดื่มขิงผงสำเร็จรูปตราแม่แจงครับที่อยู่ด้านหน้านี้เลยนะฮะ
นี่นะฮะ
หาซื้อได้แล้วสะดวกซื้อทั่วไปมีนะครับมี
ซุปเปอร์มาร์เก็ต
ขายมาตั้งแต่ผมนี่ยังเด็กๆอยู่เลยอะ
ใช่แล้วอร่อยจริงอร่อยจริงหอม
แล้วก็อร่อยด้วยนะฮะอยู่มานานแล้วเลยด้วยนะครับ
เขาเรียกว่าน้ำมะตูมก็เป็นมะตูมเลยอ่ะ
อ่ะ
ไม่ต้องไปเสียเวลาไปต้มมะตูม
แล้วก็
อะไร
เราเขาเรียกว่าต้องมานั่งต้มนั่งกรองนั่งทำนู่นทำนี่
กรองอะไรกันใช่แต่อันเนี้ยสำเร็จมาเลย
หรือบางทีพอเขามีผงๆอะไรอย่างนี้แต่พอเวลากินแล้วมันรู้สึกปลอมๆแต่อันนี้มันรู้สึกแท้ๆเลยนะ
เออใช่ เก๊กฮวยก็เป็นเก๊กฮวยเลยอะไรอย่างเงี้ยขิงก็แบบว่าได้ความเผ็ดร้อน
ใช่ ปกติพอมันแปรรูปแล้วกลับมาเนี่ยขิงมันจะไม่แซ่บนะ
แต่อันเนี้ย
อันเนี้ยแซ่บ
ขอบอกเลยว่าชื่นใจแล้วมันจะบอกว่าโล่งเลย
<laughs> ใช่ อันนี้ อันนี้บอกเลยว่ายังแซ่บอยู่จริง
แกเนี่ยต้องกินนะเป็นหวัดบ่อยๆนะถ้ากินขิงผง
เออ
จริง
เออจริงนะ
ต้องกินไปเลยเนี่ยเดี๋ยวฉันเอามาเอากรอกปาก
ไม่เอาไม่เอาไอ้อย่างนั้นตาย
อ่ะทักทายทุกคนนะวันนี้ วันนี้ใน iPad ฉันมันขึ้นมงแล้วว่ะ
เห็นไหมเห็นไหม
ปกติแล้ว ปกติจะไม่ขึ้นนะแสดงว่ามันอัปเดต
จะไม่ขึ้นใช่ไหมฮะ ค่อยๆเริ่มอัปเดตกัน
เพราะสมัยก่อนมันก็ไม่มีมงนะ
ใช่
แล้ว
เพิ่งจะเริ่มมีประมาณนักเดือนกลางๆเดือนเนี่ยแหละ
ใช่แต่ PC เนี่ยมันจะมามงเห็นมง
มันคงเห็นก่อนพอ PC นะครับ
ใช่
ก่อนในโทรศัพท์มือถือ
ใช่แท็บเล็ต ก็มาแล้วนะฮะอ้าวมงหนึ่งของเราเป็นใครฮะวันนี้
วันนี้คนที่มาทักคนแรก แต่คนที่ทักคนแรกเป็นมงสองนะแต่ก็ไม่อยากอ่านชื่อเขาเลยอ่ะ
เอาเหรอ เอาเหรอ
บางคนนี้เขา
เอาทำไมแกมงสองวะ
เอาจริงเหรอ
ไหนคนแรกอ่ะ
ไม่เหมือนกันเหรอ นี่ไงคนนี้ไงคนนี้ไม่ใช่เหรอ
เอ้า ทำไมฉันเป็นมงหนึ่งอ่ะ
หรือของพี่อาจจะ นั่นน่ะดิ
ทำไมไม่เหมือนกันวะ
<laughs>
นี่ไง
ใช่ทำไมไม่เหมือนกันอ่ะ
ทำไมไม่เหมือนกันวะใน PC เป็นมงสอง
ดีแล้วไม่ต้องไปให้เขาหรอกมงหนึ่งอ่ะ
เออเอา
คนเนี้ย
มง20ไปเลยแล้วกัน
<laughs> อ่ะสวัสดีทักทายคนแรกที่มาทักทายในการท็อปกี้ขยี้ข่าวใน YouTube วันนี้ด้วยนะครับ นั่นก็คือ
หมวยนภตา
สวัสดีด้วยครับพี่หมวยนะฮะ ไม่สามารถสรุปมงได้จริงๆนะ เพราะว่าของผมเนี่ยนะครับใน PC มันขึ้นว่าเป็นมง2แต่ของพี่ท็อปในแท็บเล็ตมันขึ้นว่าเป็นมง1
ใน ใน iPad เนี่ยมันขึ้นมงหนึ่งเลยอ่ะ
งั้นให้มันมง20อ่ะดีละ
ใช่
ทักทายคนที่2ตามมาติดๆเลยด้วย เมื่อวานนี้ก็อยู่วันนี้ก็อยู่นะฮะ
อ่า
นั่นก็คือเจ๊หง
เจ๊หง จริงๆเนี่ยเนี่ยถูกแล้วทำไมถึงเรียกเจ๊หงเพราะว่าชื่อเขาเฮอร์คิวลิส
ทำไมครับ อ๋อ
เฮอร์คิวลิสเนี่ยชื่อเป็นภาษาอังกฤษ
อังกฤษ
ถ้าเป็น
เนี่ยเป็นเฮอร์คิวลิส
ในฝั่งอเมริกันเป็นเฮอร์คิวลิสแต่ถ้าเป็นภาษาจีน
จีน
หง
หง
H หง เจ๊หงเฮอร์คิวลิสของเรา
อ๋อ
นี่แหละ
ตัว H เนี่ยอักษรย่อคือตัว H
ใช่
มิสเตอร์ H
Mister H ของเรานี่นะฮะ <laughs> พี่ในนะฮะเฮ้ยแต่อันนั้นไม่ขึ้นมงแต่ฉันขึ้นมงสองว่ะ
นั่นน่ะสิใช่ถึงแปลกใจเมื่อกี้ดูอยู่ด้วยเหมือนกัน
เออ อ้าวแต่ว่าน้องนาก็มาจ้า
โหวันนี้มาเร็วนะ วันนี้พี่นาถือว่ามาเร็วเลยด้วยนะครับคุณผุษนา
ส่งรูปหัวใจมา
บอกสวัสดีค่ะพี่ท็อปและน้องกี้มาทักทายแล้วเลยด้วยนะครับวันนี้มาในอันดับ3เลยด้วยนะครับสำหรับพี่นา
แล้วก็ตามต่อมาด้วยป้าเผาค่ะ
ป้าพาคุณสำเภาณพรรำนะครับ
เฮ้ย ของฉันมีล้ำไปกว่านั้นว่ะป้าเผาของฉันอ่ะได้มงสามเว้ย
ทำไมอีกอะพี่ เนี่ยเห็นไหม
ของแกไม่ขึ้นใช่ป่ะ
ของผมไม่ขึ้นใช่
ของฉันได้มงสามนี่
ทำไมเนอะ
นั่นน่ะสิ
รู้แค่ว่ามันเป็น top fan แต่ว่าไม่รู้มันเอาเกณฑ์อะไรทำไมมันถึงไม่เท่ากัน
นั่นน่ะสิเนี่ยขึ้นมงสามเห็นป่ะ
เนี่ยอันนี้เห็นไหมครับเนี่ยมันเหมือนเป็น top fan เนี่ย อันเนี้ยมันเขียนอยู่เนี่ยผมก็ไม่แน่ใจอาจจะเขายังอัปเดตอาจจะยังไม่สมบูรณ์
นั่นน่ะสิ มันไม่เหมือนกัน
มันยังไม่เหมือนกันนะครับค่อยๆตามมา
เอาเป็นว่าก็ได้มงกันแล้วกัน
เป็นว่าได้มงกันเลยนะครับ
แล้วก็บังซุปก็มาค่ะ
แล้วก็ยังมีพี่บังซุปก็มาแล้วนะครับในอันดับที่5นะครับอันดับชมเชยเลยด้วยนะครับจากแถวๆรามคำแหง60กว่า
ลาดพร้าว101ก็ใช้ย่อยค่ะ
ๆนี่ตามมาติดๆเลยด้วยครับนี่ร้านกาแฟแถวรามคำแหงแล้วร้านกาแฟแถวลาดพร้าว101แยก6ก็มาครับป้าแป๋ว
ก็ได้มงเหมือนกัน
ได้มงด้วย
แต่บางซุปฉันก็ขึ้นมงนะ แต่อีกคนนี้ไม่ขึ้น
ใครครับ
สายน้ำปทุมธานี
ไม่ขึ้นเพราะว่ามงลอยไปกับน้ำแล้ว
ใช่นะฮะ
พี่สายน้ำไม่ไหลกลับ
เหลือแต่เขาเรียกว่าสายสะพาย เออ
เกี่ยวเอาไว้เกี่ยวชายฝั่ง
เอาไปเกี่ยวชายฝั่งนะเวลาลอยน้ำไปนะฮะ
เวลาปีนขึ้น
สวัสดีคุณรณชัยนิลบุตรด้วย
สวัสดีคุณรณชัยนะครับทักทายมานะครับสวัสดีด้วยครับ
พี่จินปอเปีย
พี่จินวันนี้ได้เปิดร้านแล้วใช่ไหมครับแล้วฝนไม่ตกนะช่วงเช้าๆนะครับสวัสดีค่ะนะพี่ท็อปและล็อกกี้ด้วยครับ
คุณอ๋องไทยศรีเกตนะครับ
ยังไม่ถึงวันศุกร์แห่งชาติคุณอ๋องจะรีบไปไหนวันนี้วันพฤหัสบดีอยู่
เออนี่ฉันเลยหลงวันเลยอ่ะ
เหมือนกัน
ฉันเลยบอกอ้าววันนี้วันศุกร์เหรอ
ตอนแรกผมนึกว่าวันนี้วันพุธนี่พูดเรื่องจริงเลยวันนี้ตอนตื่นแต่เช้าออกจากบ้านมาเสร็จปุ๊บดูวันผมแล้ววันนี้วันพุธจริงๆ
เอาเหรอจริงเหรอ ฉันอะไม่หลงนะ ฉันไม่หลงเพราะว่าฉันรู้ว่าวันนี้วันพฤหัสเพราะฉันเพิ่งไปทำคลิปรายการข่าวมาเมื่อกี้ก่อนเข้ารายการอ่ะไปอ่านข่าวมา
อ๋อ อ่ะ ส่วนผมอ่ะเขาเรียกว่ากำลังจะดูเขาเรียกว่าอะไร <laughs> สีเสื้อมงคล
อ๋อเหรอ อ่ะเดี๋ยว
ผมก็ไปดูวันพุธผมก็เอ๊ะวันนี้วันอะไรวะไปดูเอ้าพฤหัส
อ้าวตายแล้ววันนี้เขาบอกว่าวันพฤหัสห้ามใส่สีเหลือง
เออ ใส่ได้
จะเป็นสีกาลกินี
ใส่ได้ขาวเหลืองใส่ได้
ผีเข้า
พฤหัสขาวเหลืองใส่ได้
อ๋อเหรอ
<laughs> ใช่ ห้ามวันนี้ห้ามดำกับห้ามเทาถ้าจำไม่ผิดนะ
อ้าว สวัสดีเบียงน้องนาด้วยจ้า
หรือว่าดำกับม่วง
น้องนา
สวัสดีด้วยนะครับนะพี่นานะฮะคุณอ๋องไทยศรีเกตพี่จินนะครับพี่นาเมื่อกี้ทักทายกันแล้วน้องจิ๊บก็มา
ค่ะใครอีก
สวัสดีค่ะพี่ท็อปกับเฮียกี้นะครับแล้วก็เมื่อกี้คุณรณชัยทักทายด้วยนะครับนะดีเจพี่ท็อปแล้วก็ดีเจนะครับกี้นะครับแล้วก็เมื่อกี้ป้าเผานะฮะก็มาทักทายกันแล้วพี่ออยนะครับพี่ออยพรณภาจากนู่นเลยนะครับบ้านแพ้วสวัสดีค่ะท็อปกี้ขยี้ข่าว
อ่า แล้วก็ตามต่อมาด้วยพี่หนูพิน
พี่หนูพินเนี่ยจากลาดพร้าว101นะครับมาทักทายกันแล้วเลยด้วยเหมือนกันนะจ๊ะ
แกขายน้ำแข็งใช่ไหม พี่หนูพินเนี่ยขายน้ำแข็งแล้วป้าแป๋วเนี่ยขายกาแฟ
ใช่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  ใช่ครับ
อยู่ข้างๆกัน
รู้สึกว่าอยู่แถวๆนั่นแหละ
<laughs>
นะยังมีใครอีกบ้างเนี่ยเมื่อกี้ไล่มาหลายๆคนเลยด้วยนะครับ
มีคุณติมติมไงคุณติมติม
คุณติมติมมาแล้วคุณพ่อวิสิตด้วยนะครับนะสวัสดีนะฮะคุณท็อปแล้วก็ลูกชายคุณศิรดาคุณพี่ติมติมนะครับ
อ่า นี่แล้วก็มีคุณนุมหาชัยค่ะ
คุณนุมาแล้วด้วยนะครับเมื่อกี้ก็ทักทายกันนะครับนะในด้อม
คุณกนกพรหวดพรหม
คุณกนกพรนะครับพี่
คุณสุวิทย์สุขแสวง
คุณสุวิทย์สุขแสวงนะฮะคุณอ๋องนี่วันนี้บอกว่ากำลังออกส่งของวันนี้วิ่งแถวแถวบางบอนเยาวราชสาธุประดิษฐ์โอ้โห
อ่านะฮะ
และไม่พอโดดมาแถวนี้เลยสายไหม50เลย
โอ้ตายเลยนะฮะ
คนละมุมเมืองเลยนะครับบอกบรรยากาศตอนนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับรายงานการจราจรมาด้วยได้ก็ยิ่งดีเลยนะครับ
ใช่สวัสดีคุณทิติรัตน์ด้วยนะครับคุณรัตน์นั่นเอง
สวัสดีคุณรัฐด้วยเมื่อกี้ก็เข้าไปทักทายนะครับในกลุ่มด้อมแล้วด้วยนะครับบอกฟังอยู่ตลอดเลยจากคุณรัฐนะครับ
คุณหนุ่มอั๋นก็มาพร้อมกับอุณหภูมินะฮะวันนี้29 นนทบุรี
อากาศค่อนข้างเย็นนะครับส่วนค่าฝุ่น PM 2.5 วันนี้ก็42ไมโครกรัมก็ถือว่าดีด้วยเหมือนกัน
สบายสบาย พี่แหม่มสุพรรณค่ะ
พี่แหม่มถึงที่ทำงานแล้วนะครับส่งมาสวัสดีค่ะคุณท็อปแล้วก็น้องกี้
อ่า
พี่หมงก็มาแล้วด้วยเหมือนกัน
บอกว่าไงฮะ
สวัสดีครับวันนี้เป็นวันที่เหนื่อยอีกวันมีหน้าเมื่อเช้าพี่หมงมาทักผมเร็วมาก
เหรอต้องรีบเลยใช่ไหม
ผมยังแปลกใจเลยว่าเอ๊ะทำไมพี่หมงมาทักเร็วผมก็มองโลกในแง่ดีผมก็บอกว่า
นึกว่าตื่นเช้า
1ตื่นเช้า2วันนี้ไม่มีงานทำอันที่3คิดถึงที่ไหนได้เปล่าเลยนะฮะโดนพี่แต๋วเร่งให้ลุกขึ้นมาถูบ้าน
อันที่สามคิดถึง นะ อ่า
<laughs> ก็เลยตื่นแต่เช้า
บอกว่าเหนื่อยอีกวันแล้ว
นั่นน่ะสินะครับ
ถูบ้าน
กำลังลังเลตัวเองเพราะว่าเห็นตอนนี้อัตราว่างงานว่างเยอะมาก
ใช่พี่หม
อยากจะไปสมัคร
งบอกว่าดีว่ามีเพลงเพราะๆฟังแต่อยากหนีไปบวช
ครับ บวชพระ ช่วงนี้ตำแหน่งว่างเยอะ
ตำแหน่งว่างเยอะ ตำแหน่งว่างเยอะพี่หมง
เลยว่าจะไปบวชซะด้วย
ไปบวชได้เลย
นี่ผมก็ลังเลอยู่นะพี่หมงทำเป็นเล่นไป
อืม
นะกะว่าทำไมมันเหนื่อยมากๆนะไปบวช
ไปบวชเลย นะช่วงนี้นะฮะ
เห็นตำแหน่งว่างเยอะอยู่ด้วยเหมือนกัน
อ้าวตายแล้วอุ้มอิ่มมา
มาได้ยังไงเนี่ย
นี่เดี๋ยวจะฝากบอกว่าวันนี้ใครที่อยู่แถวแถวบ่อวินศรีราชา
ทำไมล่ะครับ
อุ้มอิ่มเขาไปปิดโรงหนัง
ฮะจริงเหรอ
จริง เขาไปปิดโรงหนัง
ปล้นเหรอ
SF
บอวินสิแล้วทำไมต้องไปศรีราชาอุ้มอิ่มไปทำอะไรตรงนั้น
ไม่บ้านนางอยู่ที่ชลบุรี
อ๋อช่วงนี้นางอยู่แถวๆนั้น
ชลบุรีพัทยาในแถวนู้นนั่นแหละบ้าน นางไปซื้อบ้านแถวแถวนู้น
นางมาแอบฟังเขาบอกว่ากลัวเดี๋ยวจะมีคนเมาส์มอยนาง
ใช่ถูกต้องหลังจากที่เมื่อวานนี้ชุดราตรีลาตายไปแล้วนางก็เอาไปตัดลง
เอา
TikTok นางนะ ล่าสุดนี้ค่ะขอบอกว่านางไปวันนี้รอบ
ทำไมครับ
17:30 น.
5 โมงเย็น
ใครอยากจะไปดูขายอ้อนางไปเหมาโรงเลยเข้าไปดูได้เลย
ไปดูฟรีเลย
ดูฟรีเลยนางไปเหมาโรงไว้
ที่ ใครอยู่แถวชลบุรีแถวไหนนะบ่อวิน
บ่อวิน โรงภาพยนตร์
ที่
SF บ่อวิน
SF บ่อวินนี่อยู่ที่ห้างอะไรอ่ะ
ที่ศรีราชา ก็คือนั่นแหละอยู่ที่มันเป็นโรงภาพยนตร์เป็นโรงหนัง SF เลย
แต่ส่วนใหญ่มันอยู่ในห้างไงหรือว่าจะเป็นโรงเดี่ยวอ่ะอุ้มอิ่มได้ดูอยู่บอกหน่อยนะจ๊ะเผื่อได้บอกคนให้
ใช่ใครที่อยู่แถวๆนั้นนะฮะตามไปดูได้รอบ 5:30 น
ก็ไปถึงตั้งแต่5
นะฮะ
โมงอ่ะเอาชัวร์ไว้ก่อนเลิกงานแล้วพอดี
ใช่ใช่นะฮะ
คุณบิ๊กบอสมาสวัสดีครับนะฮะแล้วใครอ้อนะครับแล้วก็มีคุณรุจิราอุดฟันนะครับป้าตุ๋ยมาสวัสดีโบกมือ bye bye ทักทาย say hi มาด้วย
อ่า
คุณพี่รุจิราอุดฟันนะครับก็มาทักทายกันแล้วเลยด้วยนะครับพี่สายน้ำนี่มาแล้วออกเมื่อกี้ทักทายกันไปแล้วเลยด้วยนะครับนี่โรบินสันนี่ส่งมาละอุ้มบีบอกโรบินสันบ่อวิน
อ๋อเออไปได้ไปได้วันนี้นะ
นะ
5:30โรบินสันบ่อวิน
มากันหลายๆเลยไปดูฟรีได้เลยอุ้มอิ่มเปิดโรงให้ไปชมเลย
เปิดโรง
เปิดโรง ถ้าเปิดโรงได้อย่างอื่น
เปิดโรง
ไปกับชุดลาตายเลย
เปิด ยุลาตายเมื่อวานนี้แล้วนะฮะ
แต่ถ้าเปิดโรงนี่อันนี้ไปดูกับชมชุดลาตรี
ไปดูได้วันนี้อุ้มอิ่มเหมาโรงนะเหมาโรงเลยคือจ่ายตังค์ไปแล้วด้วย
โรบินสันบ่อวินเลยด้วยนะครับนะทักทายคุณสุเรียนจันทานะครับแล้วก็คุณดาราสุคนทาพี่จินเลยด้วยนะครับนี่เลขวันเกิดพี่ท็อปเมื่อวานนี้เลขเขาบอกลอตเตอรี่ออก
ใช่ อืม ใช่
นะฮะแล้วก็คุณสมศรีเขื่อนศิลป์มีแม่นันก็ถูกบอกว่าอะไรรู้ไหมผมงงคนจะถูกอะพี่
ทำไม ทำไม26มาจากไหน
ผมยังลากไม่ถูกเลยแต่ก็ถูกเลข26แกบอกว่าผมบอกในรายการว่าถามคุณดี้อายุเท่าไหร่ผมก็บอกไปว่า
ฮะ อายุ26 เหรอ
2 เดือนกับไอ้2 ปี2 ขวบกับ9 เดือน
แล้วไม่เกี่ยวอะไรล่ะ26
นี่ไงคนจะถูกอ่ะ2 ขวบกับ9 เดือนแล้วแกก็บอกว่าแกก็เลยไปซื้อ 29แล้วเสร็จปุ๊บเอ๊ะเลข9กับเลข6แกก็เลยไปซื้อ 26ด้วย
ไปซื้อ 26 อ๋อกลับไปหน่อยหนึ่ง
ใช่
เออตายตายตาย
คนจะถูกอะเห็นป่ะก็ถูกอ่ะ
ฉันอะ ฉันอะกะว่าฉันจะไปซื้อหลังวันเกิดไงกลับไปซื้องวดหน้า
เป็นยังไงล่ะ
เออก็เลยออกซะก่อนแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวงวดหน้าฉันซื้ออายุ
อ๋อ เอา
งวดหน้าฉันซื้ออายุเลยเออ
งวดหน้าไปต่อนะครับ
ฉันอะตากระตุกแป๊บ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 
แหมเสียดายแทน
เฮ้ยเมื่อวานนี้เกิดอะไรขึ้นกับ
อะไร
ชีวิตฉันรู้ป่ะ
อะไรอะไรอะไร
ตอนช่วงประมาณเย็นๆน่ะ
อ่าอ่าอ่า
จนถึงก่อนนอนเลยนะ
ฝนตกฝนตก
ไม่ใช่
อะไรอ่ะ
แกฉันเห็นแบบว่าภาพเว้ย ฉันเห็นภาพตอนแรกฉันนึกว่ามันเป็นที่แว่นตา
อ่า
ฉันไปโทษแว่นก่อนเอ๊ะปกติมันก็แว่นก็ไม่เป็นไรเอ๊ะหรือยังไง
อ่า เออมันทำไมว่าแวบอย่างเงี้ยเหรอว่าแวบเหรอ
มันมีความรู้สึกเหมือนมีแฟลชอยู่ข้างๆเหมือนมีคนถ่ายแอบถ่ายรูปฉันแบบตลอดเวลา
อ่า มันเหมือนสะท้อนสะท้อนหน่อยใช่ไหมแว่นมันสะท้อน
เออใช่นึกว่ามันสะท้อนแสงไฟฉันก็เอ๊ะหรือว่าฉันขับรถกลับบ้านฉันมันแวบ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 อ๋อ
เออทำไมอ่ะ อ่า
เดี๋ยวไปถึงบ้านอาจจะไม่แวบเพราะว่าขับรถมันอาจจะมีแสงไฟอะไรอย่างงี้
เออ อะไรอย่างเงี้ย
พอไปถึงบ้านปุ๊บอาบน้ำอาบท่าปุ๊บถอดแว่นตาเอ้ยมันยังแวบอยู่ว่ะ
อ้าว
เอาตายแล้ว
เฮ้ยไม่ใช่แว่นแล้วดิ
จริงๆ เออไม่ใช่แว่นแล้วเพราะว่าถอดแว่นแล้วไงเออมันยังแวบแวบแวบเหมือนไม่ใครไปแอบ
เออนั่นน่ะดิ เนี่ยผมว่า 26นี่แหละ
ถ่ายรูปฉัน เหรอแวบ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 เออฉันก็เลยบอกเดี๋ยวงวดหน้าซื้ออายุ
เออ อ่ะมาแวบใหม่
เอองวดหน้า
มาแวบใหม่
มาแวบใหม่นะ
มาแวบใหม่นะ
ไม่รู้ว่าแวบกี่ทีเมื่อวานไม่ได้นับ
ลืมนับโอ้เสียดาย
ถามว่า ถูกไหมคะไม่ถูกค่ะ ใครก็นั่งกรีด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 ไม่เป็นอันจัดรายการเลย
<laughs> โกรธโกรธตัวเองเออโกรธตัวเอง
ออกอายุเต็มๆเลย ไม่ใช่วันเกิดตัวเองเลย
<laughs> วันเกิดไม่ใช่อายุ
เออ
โอ้โหนะฮะเอออายุได้นะคุณดีเขา
คุณออยบอกว่าอายุเท่าไหร่ยังไม่บอกเดี๋ยววันเกิดวันที่ 26แล้วจะบอก
เดี๋ยวเอาไว้งวดตอนงวดหน้ามาเตือนกันอีกทีนะพี่ออยเออ
เออ ฉันน่ะเต็มๆแล้วส่วนใหญ่นะฉันจะถูกวันเกิดนะทุกปี
อ่า
กลาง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 ปีอย่างเงี้ยจะต้องถูก
จะต้องโดนใช่ไหม
ถ้าไม่ถูกไม่วันเกิดอายุพศ
โหนี่มันเฉียดเลยนะเมื่อวานเนี้ย
บางทีนะบางทีก็ มีคนมาฝัน
เออ
เออมีอยู่ครั้งหนึ่งฝันถึงแม่
อ่า
แม่เอาเลขมาให้
อ่า
ซื้อมีอยู่งวดนั้นนะถูกไป20,000กว่าบาท
โอ้
เออ
นี่ซื้อไปหลายใบ
แต่ว่าแต่เนี้ยแม่ไม่มาเลย
แม่บอกให้เท่านั้นแหละ
แม่ แม่หายไปนานมากแล้วแม่ไม่มาเลย
<coughs> แม่ให้เท่านั้นแหละเออแม่
และ
งวดหน้านะแม่นะ
กะว่าเดี๋ยวจะแบบมาจุดธูปอีกทีหนึ่ง
เออเนี่ยแม่นะ
เออมาบอกหน่อย
นะแม่อ่ะ
เออ
สวัสดีน้องจิ๊บนะครับพี่หนูพินอีกครั้งเลยด้วยนะครับแล้วก็ทุกๆคนเลยนะครับที่เข้ามาทักทายกันในช่องทางของ YouTube ของเราเลยด้วยนะครับโอ้โหวันนี้นะฮะคึกคักคึกครื้นอากาศดีๆเลยเมื่อคืนฝนก็ตกตลอดทั้งคืนอีกอะ
อ่า เออฉันเนี่ยจามตลอดเลยอะเมื่อคืนเนี้ยไม่ได้นอนเลย
ใช่ <laughs> เหมือนกันนะฮะโอ้วันนี้ ดูแบบฟืดฟัดฟืดฟัดฟืดฟัดกันทั้งคู่เลยด้วยเพราะว่าช่วงนี้กลางคืนฝนตกกับทุกวันอะด้วยความที่มันเป็นหน้าฤดูฝนนะครับ
ใช่ เออนะฮะอ่ะ
แต่ว่าก็ยังดีให้กลางวันมันสดชื่นสดใสคนจะได้เดินทางไปทำงานได้สะดวกสบายเลยด้วยเหมือนกัน
อ่ะ
รวมทั้งเผื่อใครไปดูใครอ้อก็จะได้เดินทางสะดวกด้วยเหมือนกันนะฮะ
ใช่นะฮะ
คุณยงยุทธโฉมทองก็เข้ามาทักทายด้วย
ใส่น้ำตบปากตัวเอง56ที บอกพี่ทอมอายุ56
<laughs> ไม่บอกว่าฮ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 ่าอุ้ยหกเออ
แล้วก็ 6 เออกลายเป็น56เหรอฮะ
นะฮะ นี่แหละ
เอามือตบปากตัวเอง56ทีอะ ตอนนี้ แรงมาก
อันนี้เอาสายสะพายพิมพ์มา
เออ
นะครับ คุณวิชาญทองลิ้มก็มาทักทายดีเจเลยด้วยเหมือนกันนะครับ
สวัสดีคุณยงยุทธโฉมทอง
นะฮะคุณยงยุทธแล้วก็คุณวิชาญทองลิ้มนะครับอ่ะข่าวคราววันนี้ท็อปกี้ขยี้ข่าวของเรา
วันนี้มีคำถามมาถามอีกแล้ว
คำถามเหรอ
คำถามมาถาม
นึกว่าวันนี้จะมาเนี่ยเมื่อวานเนี่ยผมยังอยากรู้อยู่เลย
ทำไม
ว่าแล้วตกลงใครเป็นพระเอก
เรื่อง
ฤดูกาลหน้าของสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ยังไม่บอกเพราะถ้าบอกบอสโจเอาแต่ฉันตายเลยเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะให้เป็นคนบอกเอง
อ๋ออ่ะโอเครอเขาก่อนเดี๋ยวจะมาเฉลยพร้อมเขาใช้คำนี้แล้วกัน
เออ ใช่ถูกต้อง
เดี๋ยวจะมาเฉลยพร้อมเขา
ถ้าเกิดเปิดออกมาเป็นชั้นแล้วก็ฮือฮาเลยนะมึง
บอกให้เขามาเฉลยในรายการเลยได้ไหมโฟนอินเฉลยเลย
อะไรอย่างงี้นะ
เออ
เออเออดีไหมดีไหม
มาโฟนอินเฉลยในรายการเลยว่าตกลง
เออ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 
ปีหน้าจะเป็นใครที่จะมาเป็นพระเอกสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ถ้าเปิดออกมาเป็นชั้นล่ะ เขาบอกมี
<laughs> สายพระ
สายพระพระมเหสี
ใช่ สายพระ
เป็นพระ
สายพระวงนี้ก็ต้องเป็นสายพระนะ
เป็นสายพระนะฮะอ้าวมาดูเรื่องราวของข่าวคราวมีคำถามมาถาม
ครับมา
ช่วงเนี้ยคนเป็นมะเร็งปอดกันเยอะ
โอ้ใช่
ใช่ไหม
ก็ตั้งแต่พี่เอ๋พรทิพย์ตอนนั้นที่มีข่าวเนอะ
เป็นมะเร็งปอดเหมือนกัน
แล้วก็ตอนนั้นเลยด้วยอ่ะที่มีข่าวที่เป็นนักศึกษาแพทย์อ่ะที่เรียนอยู่ที่มช.ที่เชียงใหม่
เออ ใช่ซึ่งโอ้โหหล่อแล้วก็เก่งด้วย
แล้วตัวเองก็รอเก่งแล้วก็เป็นนักกีฬาแล้วก็ไม่ได้สูบบุหรี่แข็งแรงดีแต่ปรากฏว่าไปตรวจแล้วกลายเป็นมะเร็งปอด
เป็นนักกีฬาด้วย แข็งแรง เออ
แล้วเป็นระยะแบบท้ายๆด้วยอ่ะตอนที่รู้ตัว
ใช่แล้วก็อยู่ได้ไม่นานแล้วก็หลังจากนั้นน้องก็เขียนหนังสือ
แล้วก็สวัสดีใช่
แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับคนที่
อื่น
อื่นๆด้วยนะฮะอ่ะพูดถึงเรื่องของมะเร็งปอดเลยเขาบอกว่าพอมะเร็งปอดแสดงว่านี่สูบบุหรี่
ๆ
แน่ๆ สันนิษฐานอันดับแรก
อันดับแรกที่แบบสมัยก่อนนะตามข้อมูลสมัยก่อนเป็นมะเร็งปอดเพราะว่าคนสมัยก่อนซองข้างๆซองบุหรี่เนี่ยเขาก็จะมีรูปเลยว่าแบบสูบบุหรี่แล้วทำให้เป็นมะเร็งปอดอะไรเงี้ยไม่อยากให้คนได้ไปดูดกัน
อ่า ใช่หรือถ้าไม่ได้สูดคนข้างตัวอาจจะดูด
อะไรอย่างเงี้ย
เช่นผัวดูดเมียดูด
เป็นการตายผ่อนส่งคนข้างๆจะติดเชื้ออะไรอย่างนี้เลยด้วย
อ่า อ่า อันนี้ก็เป็น 2ประเด็นที่คนจะสันนิษฐานก่อน
เนี่ย สมัยก่อนเลย ใช่ครับ
พอต่อมาวิวัฒนาการโลกมันมี pollution เยอะก็จะเป็นเรื่องของค่าฝุ่น PM 2.5
2.5 บ้างเอ่ยอะไรเอ่ย
ก็จะเป็นสาเหตุให้มะเร็งปอด
ซึ่งก็ยังไม่แน่นะก็ยังหาสาเหตุไม่ได้เพราะอยู่ดีๆก็เป็นกันเลยอ่ะแต่เขาก็วิเคราะห์กันว่าเป็นสิ่งที่ทำให้ช่วงนี้มันหนักๆก็คือไอ้ค่าฝุ่น
เออ
PM 2.5 นี่แหละ
ก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่ง
ครับ
แล้วแกลองทายดู
ว่า
มันมีอีกสาเหตุหนึ่ง ที่สามารถทำให้เกิดมะเร็งปอดได้ที่ไม่เกี่ยวกับบุหรี่ไม่เกี่ยวกับฝุ่น PM อะไรใดๆไม่เกี่ยวกับควันพงควันพิษอะไรเงี้ยไม่ใช่
PM 2.5 เฮ้ย
ลองเดาอาจจะผู้ชมเข้ามาดูคุณผู้ฟังลองเดาดูว่าอะไร
มันคืออะไร
มันคืออะไรที่เป็นต้น
ไม่ใช่ควันพิษด้วยตอนแรกเราจะบอกว่าท่อไอเสียรถหรือเปล่า
ไม่ใช่
ไม่ใช่เลยเหรอ
ไม่ใช่อีก ไม่ใช่เป็นสาเหตุของการเป็นมะเร็งปอด
โอ้โหขอวิเคราะห์ก่อนนะเดี๋ยวนะใช้วิเคราะห์เลยเนี่ยถ้าเกิดเป็นเนี่ยพูดถึงปอดก่อนปอดก็จะเป็นกรองอากาศกรองของเสียแต่ว่าจะเป็นในเรื่องของอากาศซะเยอะถ้าเป็นเรื่องพวกของเหลวก็เป็นตับไตไส้พุงอะไรอย่างนี้ไป
วิแคะดูเลย อ่า เออเออ แกก็จะไปโทษอากาศ
ผมก็จะไปโทษอากาศก็จะไปโทษในเรื่องของที่บอกบุหรี่เอ่ย
ไม่ใช่
หรือไปเรื่องของโทษของควันดำควันขาวรถเอ่ย
ไม่ใช่
ซึ่งก็ไม่ใช่อีก
ทายมาอีก
PM 2.5 ก็ไม่ใช่อีก
ไม่ใช่อีก
บันแพ้วมามืดเดี๋ยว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 ให้ทายกันก่อนให้ทายกันก่อน คุณละเอียดธรรมศรีบอกว่าวันนี้มาช้าแต่ฟังอยู่เหมือนกัน มาทายกันหน่อยแล้วคุณละเอียด
คิดว่าสาเหตุอะไรที่ไม่เกี่ยวกับอากาศไม่เกี่ยวกับควันพิษไม่เกี่ยวกับ PM 2.5 ไม่เกี่ยวกับบุหรี่ เป็นสาเหตุของการเกิดมะเร็งปอด
อะไรวะ
อ้าวทายสิ
อะไรวะ แสงแดด
แสงแดดยังไงวิเคราะห์สิ
มั่วเอาตรงๆเลยก็คือเห็นว่าอากาศ
เจอแดดมากๆก็เป็นมะเร็งปอด
เจอแดดมากๆเป็นคุณสุริยันน่าสนใจคุณสุริยันบอกดื่มกาแฟ
ดื่มกาแฟเป็นมะเร็งปอดมันเกี่ยวยังไง
อ้าว
ยังไม่ใช่
ก็ ชากาแฟอะไรพวกนี้
ไม่ใช่ ไม่ใช่
ชากาแฟอะไรอย่างเงี้ยพอเวลาทานคือพวกนี้ทานในปริมาณที่กำลังดีมันก็ทำให้ร่างกายกระปรี้กระเปร่านะครับหรือว่าดีกับร่างกายเราแต่ทานเยอะเกินไปบางทีมันก็เนี่ยแหละเป็นโทษเหมือนกัน
ไม่ใช่ผิด ไม่ใช่
แต่ไม่ใช่นะ
ผิดคุณออยพรณภาบอกว่า
<coughs> พี่ เกี่ยวกับของกินไหม
ไม่ใช่
บุหรี่ไฟฟ้าจิ๊บ
บุหรี่ไฟฟ้าเหรอไม่ใช่
ไม่ใช่คือจริงๆมีความเสี่ยงอยู่แล้วแต่ไม่ใช่ไอ้คำตอบที่เรากำลังหาอยู่
ไม่ แต่ไม่ใช่ ไอ้บุหรี่ไฟฟ้านี่ก็เป็นบุหรี่ก็เป็น
เหมือนกับบุหรี่อยู่แล้วใช่
แต่อันเนี้ยไม่เกี่ยวกันเลยก็มีโอกาสเป็น
บุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยโหดกว่าบุหรี่ธรรมดาด้วยนะเพราะว่าบางตัวเนี่ยผมไม่เคยดูบุหรี่ไฟฟ้าผมเคยเห็นเขาอธิบายกันนะเขาบอกมันเป็นพอร์ตบางตัวเนี่ยมันเป็นในเรื่องของไอน้ำไปไปมามามันทำให้ปอดชื้น
ใช่ อ่า
พวกบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยนะครับ
อ้าวคุณพี่รุจิราจะบายไปไหนคะ
บายบายที่เราบายบายหรือบายยอมแพ้
บายค่ะ บายยอมแพ้เหรอคะ
พี่สายน้ำอะไรอย่าเพิ่งมาสวัสดีถามหน่อยซิว่าอะไร
เออ
มันดูไม่น่าเกี่ยวเลยด้วยนะ
เออ
เดี๋ยวนะ
ทายกันมาทายกันมาสิดูซิว่าอะไรที่เป็นต้นเหตุของ
เดี๋ยวนะ
อ่า
มะเร็งปอด
มะเร็งปอด
เดี๋ยวนะเมื่อกี้
มะเร็งปอด
ฝุ่น PM 2.5 บุหรี่ไฟฟ้าไม่ใช่
เขา มีการ ทำการวิจัยอะไรกันมาไม่ใช่ชาก็ไม่ใช่
กาแฟก็ไม่ใช่ ดื่มนมเหรอ
ไม่ใช่
อะไรวะยากจังวะ
เออ
อะไรดีอะไรดี
อะไรช่วยกี้หน่อยเร็ว
อะไรอะอะไรอะอะไรทุกคนเร็ว
ฝุ่นละออง
ฝุ่นละอองก็เหมือนกันโอ้โหก็เหมือน
ไม่ใช่
PM 2.5 พี่หนูพิน
ไม่ใช่ฝุ่นละอองไม่ใช่ฝุ่น
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
อะไรยังไม่ใช่ PM 2.5
อะไรอ่ะ ดูดีเจมากคุณพี่สุภาวดีบอกดูดีเจมากเลยทำให้เป็นมะเร็ง
เยอะมากเลยเป็นมะเร็ง
คือติดงอมแงมอะไรเงี้ยที่ชอบแบบคุบติดเป็นตังเมแล้วค่ะอะไรเงี้ย
<laughs> เหรอ เออ
พี่ออยก็ยังนึกไม่ออกพี่หมวยฝุ่นควันก็บอกไปแล้วว่าไม่ใช่
ไม่ใช่
นี่อะไร
คุณสุริยันบอกว่ากินเหล้า
กินเหล้าป่ะอันนี้ส่วนใหญ่เป็นมะเร็งตับ
ไม่ใช่ คุณสมศรีก็บอกว่าสุราก็ยังไม่ใช่ อันนี้มะเร็งปอดไม่ถึงมะเร็งปอดนะ
อะไรอ่ะ
สุราเนี่ยอาจจะเป็นมะเร็งตับโอเคตับแข็งอะไรเงี้ยไปอันนี้เราก็พูดถึงว่าสาเหตุใหม่ของการเกิดมะเร็งปอด ที่ไม่เกี่ยวกับบุหรี่ไม่เกี่ยวกับค่าฝุ่น ไม่เกี่ยวกับชากาแฟ
กาแฟ เหล้า
นม
หมอกเออหมอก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 
หมอกใช่ไหมสูตรหมอกอะไรอย่างเงี้ยฮะ
เออ
เออไม่ใช่
อะไร
เออวันนี้ยากนะโจทย์ยากนะฮะ
อาหารอะไรอ่ะพี่หนูพินน้ำอัดลมเออน้ำอัดลมจิ๊บ
น้ำ น้ำอารมณ์เหรอ
น้ำหวานน้ำอัดลมอ่ะ
ไม่ใช่
เออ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 
เออ เฉลยเลยไหม
อะไรอ่ะขออีกหน่อยดิ
เออเลย
ขออีกสักอันอ่ะเดี๋ยวนะ เมื่อกี้อ่ะแล้วที่ผมมั่วแดดอ่ะ
ไม่ใช่ไง
ไม่ใช่ด้วยเหรอ
แดดก็ไม่ใช่
ผมนึกว่าใช่เห็นอุบอุบอุบไม่ใช่ด้วยเหรอแดดก็ยังไม่ใช่เหรอ
พี่สายน้ำบอกอาหารปิ้งย่าง
ไม่น่าจะใช่
คือหมายว่าปิ้งย่างปิ้งย่างเราก็สูดดมเข้าไปอย่างเงี้ยเหรอไม่ใช่
เออไม่ใช่สารพิษคุณอ๋องอ่ะมันก็เหมือนควันรถนะไม่ใช
เออ ไม่ใช่สารพิษไม่ใช่ท่อไอเสียรถไม่ใช่
่ ผมรอเฉลยแล้วเลยอ่ะแดดก็ไม่ใช่อีกเอามาเฉลยเลยครับอะไรเอ่ย
อ่ะ เฉลยนะฮะ วงการแพทย์ออกมาบอกแล้วนะฮะว่าสิ่งหนึ่งที่ทำให้เกิดเรื่องของการเป็นมะเร็งปอดได้อย่างไม่น่าเชื่อ
มีความเสี่ยงเลยด้วยเออ
นั่นก็คือมีคนทายว่าควันธูปด้วยนะพี่หม
พี่หมงทายควันธูปมา
งทายมาบอกว่าควันธูป ไม่ใช่อาจจะก็คืออันเนี้ยเป็นแน่ๆ
เอ้า อ่า
ควันธูปเนี่ยบุหรี่เนี่ยเป็นแน่ๆเป็นแน่ๆแต่อันเนี้ยคาดไม่ถึง
ทุกควันทุกชนิดอะเวลาที่สูดเยอะเกินไปมันมีโอกาสมีความเสี่ยงสูงแล้ว อะไร
นั่นก็คือ
อะไร
เสียงเมียบ่น
<laughs>
จริงๆไม่ใช่มุกมันเป็น
เดี๋ยวนี่ไม่มุกเหรอ แล้วเสียงเมียบ่นมันไปอยู่ที่มันจะไปลงมันมะเร็งปอดได้ยังไงอ่ะ
เขาบอกอย่างนี้วงการแพทย์เขาได้ออกมาแล้วนะฮะมีการทำการศึกษาเขาบอกว่าชายหนุ่มเนี่ยเป็นมะเร็งปอดทั้งที่เองไม่สูบบุหรี่ไม่ได้ไปอยู่ในตรงที่ฝุ่นเยอะหรือค่า PM ควันโรงงานอุตสาหกรรมไม่ใช่เลย
เออ
ดูแลรักษาสุขภาพดีแต่เกิดความเครียดจากเสียงเมียบ่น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  จนเกิดความเครียดพอเครียดเสร็จแล้วปั๊บก็เลยกลายเป็นมะเร็งปอด
แต่ไอ้เรื่องความเครียดแล้วเป็นมะเร็งเนี่ยเคยได้ยินนะแต่ว่าผมแค่งงว่าแล้วทำไมหวยมันไปออกอยู่เป็นมะเร็งปอด
ก็เจอเมียบ่นมากไง
บ่นจนโอ้โห
บ่นนั้นบ่นไม่บ่นนั้นอะไรเงี้ย
แบบปกติแบบเจ็บตับอันนี้ไม่เลยบ่นฟังบ่นจนเจ็บปอดเลย
บ่นนั่นบ่นนี่บ่นจนเครียดแล้วเขาจะเดินหนีออกไปก็ไม่ได้โดนหนีออกไปโดนด่าอีก
นั่นเลย
ก็เลยต้องทนอยู่ปรากฏว่าผู้ชายคนนี้ เป็นมะเร็งปอด
เรียบร้อยเป็นมะเร็งปอดพี่รุจิราถามมาน่าสนใจ
ฮะ
แล้วถ้าเสียงผัวบ่นนะเมียจะเป็นไหม
ก็คงจะพอกัน
เออ พี่รุจิรา นะครับอันนี้แก้ได้ไม่ได้ฉีดวัคซีน
พี่หมงบอก ใช่พี่หมงบอกว่า
ฮาร์ด ว่า
ไม่เป็นแน่นอนเพราะพี่แต๋วไม่เคยบ่น
อ่ะ ว้า ตบมือ
แต่
แต่อะไร
ใช้ทำงานอย่างเดียว
โหดกว่า
โหดกว่า
โหดกว่าโหดกว่า
อ่ะวันนี้ซักผ้า
คุณอ๋องบอกว่า
อ่ะถูบ้าน
คุณอ๋องบอกว่าจากเฉลยคุณพี่ท็อปผมน่าจะมาระยะ2แล้วนะครับ
ระยะสองแล้วนะ
คุณสุริยันบอกว่าน่าจะเป็นเสียงเจ๊หง
อ๋อเด็กเจ้าหงเหรอ
เออ นะครับบ่นมากเป็นมะเร็งได้ไม่น่าเชื่อเลยอ่ะ
ใช่ ล่ะแกต้องไประวังให้ดี
นะครับ
เมียบ่นมาก
ผมไม่ค่อยได้เจอ
อ๋อไม่ค่อยได้เจอ
ผมน่าจะปลอดภัยช่วงนี้ระยะหนึ่งเพราะช่วงนี้ไม่ค่อยได้เจอเท่าไหร่
เลยรอด เลยรอด
เลยรอดไปออกมานี่ยังไม่ทันได้เจอนะฮะ
อ๋อแล้วพอกลับออกไปเมียนอนหลับแล้ว
เลยรอดไป ใช่
อ๋อ
เลยรอดไป
โอ้ ถือว่าเป็นสิ่งที่แบบว่าเป็นสิ่งดีการไม่เจอเมียเป็นสิ่งที่ดี
<laughs> กลายเป็นสิ่งดี <laughs> ป้าเผาแนะนำป้าเผาบอกมาว่าเดี๋ยวป้าเผาเนี่ยต้องพาสามีไปเช็คแล้วเพราะว่าป้าเผานี่ซัดทุกวันเลยไม่รู้ว่า
ฮะ บ่นทุกวันเลย
ระยะไหนแล้วด้วยเหมือนกัน
ไม่ได้นะเกิดความเครียดนะมันเป็นความเครียดสะสมแล้วบางคนเนี่ยพอเมียบ่นแล้วเถียงเมียไม่ได้
เออ ใช่ อ่า
เออ
นะพี่หนูพิน
เมียถูกเสมอ
เป็นห่วงบอกว่าพี่อ๋องระวังนะครับพี่
อ่ะจริงๆอันนี้มีผลการศึกษาจากทางการแพทย์มาแล้วว่าเกิดความเครียดมีความเครียดจากเสียงบ่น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 
เออไม่น่าเชื่อเลยอ่ะ ผมนี่นึกไปถึงแดดเนี่ยเออผมยังว่าใกล้เคียงนะโอ้โหนี่หนักกว่าอีกอ่ะไปไกลเลยนะคือเสียงเมียบ่นนะฮะ
เออ ใช่ถูกต้อง เสียงเมียบ่นนะฮะเออ นะครับ
นี่คือเป็นการไอ้วิเคราะห์จากประเทศไหนเนี่ย
ประเทศจีน
จีนอีกแล้ว
ประเทศจีน
ประเทศจีนเขาอาจจะมีศัพท์บางศัพท์ ฟังแล้วเสร็จโอ้
เออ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 
โหเอาปอดโอ้มะเร็งมา
ใช่เอ้าแต่ว่าคนจีนอ่ะ
อ่ะ
แกเคยรู้เรื่องกิตติศักดิ์ ของเอกชัยศรีวิชัยยังที่เคยเล่าให้ฟังยัง
ไม่อันไหนอ่ะไม่รู้
ฮะ
มีหลายอัน่
เรื องไปเที่ยวกับที่ประเทศจีนกับฉันเนี่ย
เคยว่าจะเล่าแต่ยังไม่เล่า
อ๋อยังไม่ได้เล่าเหรอ
อ่ะเก็บไว้ก่อนไหม
อ่ะเก็บไว้ก่อนมะ
อ่ะได้
อ่ะเดี๋ยวเก็บไว้เรื่องเอกชัยไปเมืองจีนกับฉัน
พรุ่งนี้
เดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันจะมาแฉ
ใช่ เผื่อเอกก็ฟังเดี๋ยวเข้า มาเซ็นเซอร์หรือแบล็กเมย์กันไว้ก่อนนะเอาเป็นพรุ่งนี้
พรุ่งนี้จะมาพูดถึงเรื่องของเอกชัยไปเมืองจีนกับฉันแล้วก็มีครูเทียมด้วยนะ
นะ ไปเมืองจีน นะ โอ้แต่ละคน
โอ้โหไปกันแบบว่าสามแต่จริงๆไปกันเยอะกว่านั้นมีพาเมล่ามีอะไรอย่างนี้
อ๋อไปหลายท่านแต่ว่าอันนี้แต่นี่ตัวเขาเรียกตัวหัวหอก
ไป หลายคน ตัวหัวหอก
ตัวหัวหอก
แล้วเป็นการเจอกัน ครั้งแรกระหว่างฉันกับเอกชัย
โอ้
คือสมัยก่อนยังไม่ได้สนิทกันนะย้อนกลับไปเมื่อประมาณสัก
คือไปทำงานกันบ้างเจอกันบ้างอะไรอย่างงี้นิดๆหน่อยๆ
8-9 ปีที่แล้วที่ได้เริ่มรู้จักกันแล้วก็สนิทกัน
ครับ จากการไปเมืองจีนนี่แหละ
จากการไปเมืองจีนนี่แหละไปเจอกันครั้งแรกเลยคือแหมพูดถึงเอกชัยใครๆก็แบบเกรงขามใช่ไหม
อ่ะ อ่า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 
เออ เดี๋ยวฉันจะมาเล่าให้ฟังพรุ่งนี้
อ่านั่นแหละครับ
เรื่องวีรกรรมการไปเมืองจีนกับเอกชัย
นี่เราไม่รู้ด้วยนะครับว่าไปทำให้ใครเป็นมะเร็งปอดที่เมืองจีนด้วยหรือเปล่า
น่า น่าจะประมาณเดี๋ยวไม่ใช่10 ปีน่าจะประมาณ15หรือ16 ปีที่แล้ว
โอ้โห 15หรือ 16 ปีที่แล้วเลยด้วยนะครับ
ที่รู้จักเอกชัยมา 16 ปีแห่งความหลังเลยนะฮะ
นั่นเลยครับ
อืม
ติดตามกันได้พรุ่งนี้เลยด้วยนะครับภาคต่อนะฮะสำหรับมะเร็งปอดทางเมืองจีน
<laughs> ไม่
นะครับผม
อันนี้ไม่เกี่ยวกับมะเร็งปอดละ
อันนี้ไม่เกี่ยวกับมะเร็งปอดแล้วแต่เกี่ยวกับเมืองจีน
แต่เป็นวีรกรรม วีรกรรมเอกชัย
ใช่ครับผมอ่ะและต้องขอบคุณด้วยครับในช่วงเวลาของท็อปกี้ขยี้ข่าวครับเครื่องดื่มเก๊กฮวยผงสำเร็จรูปเครื่องดื่มมะตูมผงสำเร็จรูปและก็เครื่องดื่มขิงผงสำเร็จรูปตราแม่แจงครับผมนะ
อ่า
เดี๋ยวช่วงหน้าอยู่กันกับพี่ท็อปก่อนอย่าเพิ่งไปให้พี่ท็อปเล่านะฮะเก็บเอาไว้พรุ่งนี้
ยาวๆอ่า เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเล่าให้ฟัง
ตอนนี้หลายๆคนเป็นห่วงคนที่บ้านกัน
ทำไมฮะ
ไม่รู้ว่าตอนนี้เป็นมะเร็งปอดระยะสุดท้ายกันไหมดูจาก YouTube นะฮะที่ตอนนี้กำลังเตือนกันอยู่เลยด้วยนะฮะ
ฮะ ลิ ต้องรีบไปเช็ค
ว่าให้บ่นกันน้อยๆหน่อย
เออ
ว่า
ใช่หรือแชร์คลิปนี้ไปให้เมีย
รีบไปเช็คได้เลย เออ
ถูกไหม
แชร์คลิปนี้ไปให้ภรรยาของคุณ
คน
เออภรรยาเป็นการบอกทางอ้อมเพราะบางทีไปบอกแล้วเดี๋ยวเขาหาว่าโม้
อ่า อ่าเขาบอกอีสองคนเนี่ยเอามาเล่าให้ฟังแล้ว
แชร์คลิปนี้ เออ
ดูท็อปกี้เนี่ยเมื่อเช้าเนี่ย
อย่าบ่นเยอะมาก
ท็อปกี้เขาบอกแบบนี้
อันตรายเดี๋ยวเป็นมะเร็งปอด
เออปรากฏว่าเมียยิ่งบ่น
หนักกว่าเดิมเลยด้วย
เพราะว่าเดี๋ยวจะได้มีผัวใหม่
เสร็จเลยสบายใจเอา
เข้าทางเมีย
วันนี้ไปก่อนแล้วเลยนะครับอยู่กันต่อกับพี่ท็อปต่อจนถึง 4 โมงเย็นครับ
เออ
บ๊ายบายก่อนเลยนะครับช่วงเวลาของท็อปกี้ขยี้ข่าวครับไปก่อนครับสวัสดีครับ
ท็อป